ก็สวัสดีครับก็วันนี้จะมา react เพลงเพลงใหม่ของ EVERGLOW ที่หายไป โคตรโคตรโคตรนาน แล้วก็นั่นแหละครับค่ายไม่รู้เป็นที่ค่ายหรือเป็นที่เป็นที่ YouTube ตามนั้นที่เห็นเลยวิดีโอกำลัง process อยู่ ก็คือตอนนี้เหมือนเพิร์ฟเพิร์ฟจากสื่ออะไรพวกนี้มามากันแล้วเออได้ฟังเพลงกันแล้ว แต่ว่าตัว เอ็ม วี ที่จะถูกปล่อยออกมาในตอนสี่โมงเนี่ย ตามกำหนดเวลาก็คือตอนนี้เลยมาแบบครึ่งชั่วโมงละตัดไปตอน เอ็ม วี มาแล้วแล้วกัน
สวัสดีกันอีกครั้งครับผม หลังจากที่ตอนสี่โมง
สวัสดีครับ
นั่นแหละรู้ๆกันอยู่ ตอนนี้ก็ปล่อยมาละ ตอนแรกคิดว่ามันจะ process ไม่ทัน ส่วนคนส่วนใหญ่ก็คงจะดูเป็นไอ้นี่มาแล้วมั้ง ที่มันเป็น showcase ไปแล้วที่ ที่เป็นของสื่อ เอ็ม วี นี่ก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกัน ก็อย่ามาดูเลยดีกว่าครับ EVERGLOW เพลงใหม่ที่หายไปนาน
ก็ตามนั้นครับที่ที่ตัดมาจากพุธที่แล้วก็ไปดูกันเลย
ตอนตอนภาพโปรโมทออกแม่ง วี อาร์ รอสัตว์กูบอกเลย
อืมรอจริง
จำได้ป่ะคนเมื่อกี้จำได้ป่ะ
นะครับ เย้
ดีนะ
ตอนแล้วโคตรโปร Feeling เพลงนี้มันดูอย่างไงวะ
ตอนนั้นตอนแรกคิดว่าเหมือน เหมือน Adios ผสมกับไอ อะไรวะ La Di Da ผสม Dun Dun ได้หน่อย ตอนเนี้ย ไปไหนแล้วไม่รู้ตอนเนี้ย แต่ดีนะ แค่มันไม่ใช่แนว EVERGLOW ไม่คุ้นอ่ะ ต้องบอกว่าไม่คุ้นมากกว่า
เออใช่ ใช่
ทำไมเพลงมันยาวจังวะ
น้องอี้ผมร้องน้อยยังอ่ะ
อืม
ท่อนน้องอี้ร้อยน้อยยังอ่ะมีนิดเดียวเองท่อนโอนด่ายังดูเยอะกว่าอีกปกติท่อนอี้ตอนท่อนอี้มันเยอะนะเว้ย
น้องอีมันต้องท่อนหลักหรือว่าปกติอะเอ้ย
เออโอนด่ายังเยอะเลยปกติโอนด่าน้อยนะแม่งคือพูดไงดีวะคือเพลงแม่งฟังง่ายมากเลยนะเว้ยคือ
เกาหลีน่าจะซื้ออ่ะ
แม่งเหมือนเออเออใช้ใช้คำว่า
กูว่า
safe ทำให้คนฟังง่ายไม่ได้แบบว่า หวือหวาแบบว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ฉีก
สไตล์ที่แบบว่าหลุดโลกแบบเชี่ยแม่งแนวนี้ว่ะอะไรเงี้ยคือ safe คือ ฟังง่ายๆเลยอะไม่รู้อ่ะปกติ EVERGLOW ถ้าถ้าทุกคนตามหรือว่าฟังหลายๆเพลงมันจะมีจังหวะของมันอะจังหวะที่ทำให้รู้ว่าเนี่ยเพลงเนี้ยคือของ EVERGLOW ก็คือแบบความไฮของท่อน ท่อน bridge หรือท่อน hook แล้วแต่เลย มันจะใส่เข้าไปมันจะแบบ
อืม
แบบหนักๆเลยตึ้ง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 แต่ว่าเพลงนี้มันแบบ plain เลยแบบ เรียบเรียบเรียบไปเลยแต่ไม่ใช่ว่าไม่ไม่ดีนะดีชอบชอบอยู่สนุกอยู่อะแต่ว่าแค่มันว่า
อืม
มันเรียบอะความเป็น EVERGLOW หายไปค่อนข้างเยอะอยู่นะในใจตอนเนี้ยให้ La Di Da
La Di Da ทำไว้ดีเกิน
อืมทำทำไว้ดีที่สุดสำหรับ EVERGLOW คือชอบมากชอบที่สุดของ EVERGLOW เลยชอบเหี้ยๆเลยใช้คำว่าชอบเหี้ยๆเลย La Di Da มาตรฐานของของวงนี้เลยอ่ะเออคือแม่งโคตรเท่โคตรดีโคตร perfect เพลงนั้นอะแต่เพลงเนี้ยมันมัน plain ไปอ่ะเออแต่แต่ดีอะดีมันฟังง่ายเลยแหละฟังง่ายมากแต่แค่มันไม่มีความ
อืม
hype ในตัวของ EVERGLOW เออมันไม่รู้ดิไม่เห็นลายเส้นของของวงอ่ะเพลงเนี้ย
มันมีแค่มีมันมีแค่กลิ่นอายของเพลงเก่าๆอยู่ผสมอ่ะ มันจะมีความ Adios นิดนึง
อืมอืม
Dun Dun นิดนึง La Di Da หน่อยๆ แต่ถ้าถ้าเทียบกับสองเพลงหลังที่เป็นอะไรนะ
อืม
First กับ Pirate อ่ะ ยังชอบเพลงนี้มากกว่า เพราะว่า เออ มันมันฟังได้แบบลื่นหูอ่ะ เออ
ฟังง่าย
ไม่ค่อยชอบอะไรหนักๆขนาดนั้น
อืม
แต่ว่าความเป็น EVERGLOW มันจะออกไปทางนั้นแล้วหลังๆอ่ะ ไม่รู้เพราะว่ามันหายไปนานด้วยหรือเปล่าก็เลยกลับมาสไตล์นี้ก่อนค่อยๆไล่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 ไปหรือเปล่า
ใช่ ก็คือ
ก็ยังไม่แน่ใจนะ
อืม
แค่น้องอีสวยมากแค่นั้นเอง
แต่น้องอีท่อนน้อยมากเลยอ่ะ
อืมพอๆกับไอสาเลย
มีมีมีอะไรให้ติชมไหมครับ เอ็ม วี
เฮ้ย งานงาน production EVERGLOW ดีทุกอันอยู่แล้ว
อ่าภาพสวยภาพสวยก็เท่เลยดึงศักยภาพของ
อืม
member ออกมาทุกคนดูดี
ใช่ ซีน ซีน ซีนอะเกียดีนะ
ไม่มีใครตกหล่น
ซีนเมียมาเกียดี เพราะว่ารู้สึกว่าไม่ไม่มีใครจมเท่าไหร่ยกเว้นท่อนร้องที่มันแบบแบ่งน้อยไปหน่อย หรืออาจจะมีท่อนจริงๆ
อืม
แต่เราไม่ได้เห็นซีนใน เอ็ม วี หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
แต่เท่าเท่าที่เท่าที่ฟังมาแบบผ่านๆหูก็คือท่อนน้องอีค่อนข้างน้อย
เหมือนจะเป็นเออเหมือนจะเป็นแค่ท่อนแรปนิดนึง
แต่ผมชอบแรปเพลงนี้แม่งโค
part part อียูนะ
เท่
ดีดี
เออโคตรเท่แบบปุ๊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 บ
ไอ part part ชิยอนก็ดีอัน part หลังอะ
แต่มัน มัน
เบิร์ดหลังอะ
อ่าดีแต่แม่งนั่นแหละด้วยความที่แม่งไม่ความแบบลายเส้นหายอะแม่งทำเหมือนแบบแบ่ง part เพลงไปอ่ะมันไม่ได้ต่อเนื่องอ่ะแบบว่าจังหวะแบบปึ๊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 บแล้วก็หยุดแล้วก็ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบว่าสักพัก feel แบบว่าตึ๊ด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 แรปแรปเสร็จใช่ไหมปึ๊บปึ๊บปึ๊บไป
อืม
ballad อะไรเงี้ยมันแบบว่ามันไม่ค่อย flow มันแบบว่า
กราฟมันขึ้นขึ้นลงลงอะ
มันถูกเบรกอ่ะมันมันถูกเบรกด้วยอะไรก็ไม่รู้นะเออแต่มันความรู้สึกอ่ะที่ฟังเพลงมันรู้สึกว่าถูกเบรกมันไม่ได้ flow ไปด้วยกันทั้งเพลงแต่ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะหมายถึงว่าเออมันจังหวะมันไม่ต่อเนื่องเท่าไหร่อ่ะเพลงเนี้ย
มัน
เออ
มันไม่ชินสำหรับ EVERGLOW ต้องพูดอย่างนั้นแหละ
เออแต่ส่วนตัวชอบชอบมากกว่าพวกพวกเพลงพวกเพลงที่ผ่านมาหลายๆเพลงด้วยซ้ำอืมมันฟังง่าย
ถ้าให้ชอบเหรอ คิดว่าตอนนี้ยังเป็น La Di Da อยู่อันดับหนึ่ง
นาดา
Dun Dun อะ Dun Dun สอง Adios กับเพลงเนี้ยอยู่ใกล้ๆกันอันดับสาม
นาดาจริง ทำไว้ดีเกิน อ้าวคุณลืมเพลงเดย์ได้ไงอ่ะ
บอนบอนอะนะเอ้ยตอนนั้น
เออ
ตอนนั้นยังไม่รู้จัก ช่วงช่วงนั้นคือช่วงช่วงคาบเกี่ยวที่เลิกตามเกาหลีไป
อ๋อตอนนั้นไม่รู้จัก
พักใหญ่ๆประมาณสี่ห้าปี เคยเคยได้ยินชื่อเพลงแต่ว่าคิดว่าชื่อขนมตอนแรกอะก็งงว่ามึงเพลงอะไรบอนบอนช็อกโกล่า
เออ มกช็อกโกแลต ก็คือเป็นเพลงเอางี้ใสที่สุดของ EVERGLOW เลย
อืมก็ก็จริง
เพลงที่ใสที่สุดครับ
แต่ EVERGLOW ไปเล็กโทต่อเนื่องก็ทำได้นะแต่แต่ดันกลายเป็นไพเรตกับกับ
ใสเลย
First ไปแทนละ เสียดาย
เออเออก็เหมือนเขาเขาวงเขาทำแบบดูแบบคูลๆหญิงเท่อะไรเงี้ยประมาณนั้น
อืม
มันเลยออกมาเป็นทางทางนี้หน่อย
อืม
ให้ให้คะแนนนะให้คะแนนหน่อยให้คะแนนหน่อยสำหรับเพลงนี้โอ้ได้เยอะเนี่ย
แปด
ได้เยอะเหมือนกันนะได้แปด ผมผมว่าน่าจะนั่นแหละประมาณแปดแปดเหมือนกัน
มันมันไม่ได้แย่
มันมันก็ดีอ่ะ
แต่ก็แค่ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าไม่น่าตอนแรกไม่คิดว่าจะเป็น EVERGLOW เลยซ้ำ
อืม
แต่ก็ดีแหละ
ก็มาค่ายค่อนข้างมาช้าไปหน่อยในจังหวะที่ กำลังกอบโกยช่วงที่แบบเติบโตกำลังแบบว่ากำลังพุ่งๆเลยโหกราฟกำลังดิ่งเลยว่าโกกำลังแบบเปี้ยงๆเลยอ่ะกำลังมา
โควิดด้วยแหละช่วงนั้นอ่ะ
ปั๊บหายอยู่ๆเขาก็หายเลย
มันช่วงโควิดมั้งแล้วฝั่งเย่หว่าจีนอ่ะมันดึงน้องอี้กลับไปทำกิจกรรมที่จีนด้วยแหละมันช่วงนั้นมันว่างอยู่เกาหลีไงคงดึงกลับไปแล้วก็กว่าจะให้กว่าจะให้กลับมานี่ก็น่าจะต้นปีนี้เองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะน้องอี้เพิ่งกลับมาไม่กี่เดือนนี่เอง
อ่า นั่นแหละก็แอบเสียดายนิดนึงช่วงที่วงกำลังเติบโตแล้วก็ค่ายดันมาเบรกจังหวะ
อืม
ไม่รู้เขาทำทำไมแต่ค่ายนี้ก็ขึ้นชื่อเรื่องอะไรแบบนี้อยู่แล้ว
เย่หว่าแม่งก็ ก็เย่หว่า
ก็ วันนี้ก็มีเท่านี้ไม่มีอะไรมาก
อืม
ก็ฝากคลิปนี้ด้วยแล้วก็ เอ็ม วี ต่อไปจะเป็นเพลงอะไรก็ฝากติดตามด้วย
ใช่ ทุกคนน่าจะว่างกันที่มาดูคลิปเราขอบคุณมากเลย
ก็ขอบคุณมากก็อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจนิดๆหน่อยๆที่แบบให้เราทำคลิปต่อก็เดี๋ยวพยายามหาคอนเทนต์เพิ่มเติม
อืม
มาไว้ในช่องแล้วกันอนาคต
ไปครับตบแยกเจอกันใหม่